เชื่อว่าต้องมีคนสามยกเนี่ยไม่จบ ก็เลยจะเผยสองเทคนิคก็คือ เทคนิคแรกคือ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับเอาล่ะทุกคนก็ตอนนี้มาเข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องของนวมใหม่เป็น ฟาเทลลิตี้ ทุกคน ก็เดี๋ยวรายละเอียดนวมไว้คลิปถัดไปรู้สึกถ้าแทรกในคลิปนี้น่าจะยาวเลยทุกคน เพราะคลิปนี้โหมดเนื้อเรื่องรู้สึก จะ ต่อยยาก ส่วนใหญ่ที่โหมดเนื้อเรื่องอ่าพวกอุปกรณ์กระจับฟันยางนวมใหม่เนี่ยทุกคนส่วนใหญ่จะเล่นยากกว่าพวกโหมดตัวละครนะ เวลาช่วงช็อตแนะนำให้แยบนะทุกคนเพราะจะได้แม่นยำถ้าช่วงช็อตแล้วหลอกต่อยไม่เป็นใส่ฮุกเข้าไปมีว่าวนะ ก็จบตัวแรกเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เอ๊ะทำไม นวมมันไม่ใช่นวมใหม่เลย สองตัวแล้วเนี่ย ใช้นวมอะไรเนี่ย นวมของฮาโลวีน ส่วน quest ใน โหมดเนื้อเรื่องก็ไม่ยากทุกคน อาจจะยากสำหรับบางคน ช่วงด่านท้ายๆ อืม ยับจนตายเลยทุกคน นี่พยายามกอช่วงที่ดาวเพื่อประหยัดเวลาคลิปนะทุกคนรู้สึกคลิปนี้ยาวมาก จึงไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้ เพราะรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะทุกคน ดูสิทุกคนแค่ตัวที่สองเนี่ย อื้อหือ ล่อเกือบ สามนาที อ่าเรียบร้อยตัวที่สอง ต่อไปตัวที่สาม อ่าตัวที่สามได้นวมใหม่มาใช้ ที่ดูคร่าวๆเหมือนเอ่อน่าจะเป็นนวม ต้องจับคู่กับนวมฉลามทุกคน นวมถึงจะดีมากเพราะนวมนี้รู้สึก เพิ่มอะไรเกี่ยวกับ critical เนี่ยแหละ แต่ไม่ได้เพิ่มโอกาสนะ ถ้าจะโอกาสต้องเอานวมฉลามมาช่วย เรียบร้อยดาวแรก อือหือเกือบลากไปยกสอง จบที่ศูนย์วิพอดี ตัวที่สี่ เป็นสายฮุก บอกเลยว่านวมใหม่เนี่ยน่าสนใจมากๆ ใครที่คิดว่ามันไม่ดีจะบอกเลยว่าดีนะที่อ่านรายละเอียด ถือว่าดี แต่ข้อเสียของนวมนี้ก็มี อืมมันไม่หลบเลยยืนให้ต่อยฟรีๆซะงั้น ต่อไปตัวที่ห้าทุกคน ทำไมรู้สึกบอทอัปเปอร์คัต เร็วมากทุกคน หลบแทบจะไม่ได้ บอกเลยว่าหลบยากมาก อืมจบยกแรกนี่ลำบากมากทุกคน เรียบร้อยอีกตัวไม่มีตัวไหนจบยกหนึ่งเลย ตัวที่หกอืมสายแยบ จะบอกสูตรนี้ให้เอ่อตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเอาเย็บไปสู้กับมันนะทุกคน จริงๆสามารถฮุกหรืออัปเปอร์คัตได้แต่ความเร็วก็ยัง เยอะอยู่ ซึ่งถ้าแยบสู้บอกเลยว่าหลบหมัดมันยากมาก แนะนำให้เล่นอัปเปอร์คัตหรือฮุก แต่ไม่แนะนำให้เอาแยบไปสู้นะทุกคนเชื่อว่ามีคนเอาแยบไปสู้แน่นอนแล้วก็ น่าจะแพ้ ขนาดเอาอัพสู้ยังหล่นเองเลยทุกคน อืม กินช็อกโกแลตทำไมวะเนี่ย งงกับตัวเองเหลือเกิน ต่อไปตัวที่เจ็ด อืม ตัวนี้น่าจะไม่ยาก สายอัพ อือหือ หลบไม่ทัน ยังจะลุกขึ้นมานะทุกคน แม่ เรียบร้อย ต่อไปก็ตัวที่แปด ตัวที่แปดอัพแยบ เจอกับฮุกแยบ ไม่ยากทุกคนตัวนี้ ไม่ยาก ไม่ยาก เทส ดีนะที่มันต่อยช้าทุกคน ต่อยเร็วในงามไส้ ขนาดต่อยช้า ยังจะโดนทุกหมัด อื้อหือ เรียบร้อยตัวนี้ บอกเลยว่าตัวต่อไปเนี่ย ตัวเนี่ยแหละทุกคน ต่อยยากแน่นอน ต้องใช้สองเทคนิคในการต่อสู้ บอกเลยว่าถ้าใครคิดจะต่อยมั่วหรือต่อยไม่ได้ใช้ skill ในการต่อยนะทุกคน จบยาก ตัวนี้ต้องจบภายในสามยก ซึ่งเชื่อว่าต้องมีคนสามยกเนี่ยไม่จบ ก็เลยจะเผยสองเทคนิคก็คือ เทคนิคแรกคือเทคนิคหลอกต่อย จะแท็กลิงก์ตัว ไอ ไว้ให้ทุกคน ส่วนเทคนิคที่สองก็จะเป็นการต่อยตอนโยก สองเทคนิคนี้ใช้สู้กับตัวนี้ก็สามารถจบภายในแค่ยกสองนะทุกคน ตัวนี้ค่อนข้างป่วนและต่อยให้ไอ้บอทเนี่ยมึนยากมาก อ่ะ เดี๋ยวแท็กลิงก์สองคลิปนี้ไว้ใต้คลิปให้ เอาไปใช้กัน ก็จบภายในแค่ยกสองอ่าห้าสิบแปดวิ ถือว่าทำเวลาได้ดี ซึ่งมันสามารถจบยกแรกไม่ได้นะทุกคน ไม่สิ ต้องไม่สามารถจบยกแรกได้ ตัวต่อไปสายฮุก อืม quest ห้ามมึนด้วย ถ้ามันต่อยเร็วนี่คืองามไส้แน่นอน แต่บังเอิญมันต่อยช้าว่ะทุกคน อืม ตัวที่สิบไม่ยาก แต่ตัวที่ยากกลายเป็นตัวเก้า งงจริงๆ ก็จบที่เรียบร้อย สิบ ตัว สาม ดาว เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ